บอกให้โรยขนมไว้ด้วย
กินหมด
น้องกินหมดแล้วอืมน่ารักมาก เดี๋ยวนะ เป็นหลงแรกของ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 ทริปเดินในเขาวงกตนี้นะฮะ มันหลงแรกหรือหลงสองวะเนี่ย
ฝนตก
หลงสองใช่ไหม ไป
ต้องเอาไปเข้าไปหาที่ที่ตัวเองแอบไปมองกุหลาบ
เดี๋ยวนะเริ่มจับต้นชนปลายก่อนนะฮะ คือผมน่าจะไปเริ่มที่น้องนกยูงก่อนน่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมต้องกลับมาหาน้องนกยูงก่อน เดี๋ยวนะ เอ๊ะ ผมมุดไปเลยได้ไหมเนี่ย มันจะน่าเกลียดเกินไหมอะเนาะ เออมีงงว่ะเฮ้ย
ประตูฉุกเฉินอะ
โอเค navigator ผมนะฮะบอกว่าให้เป็นตรงไว้ตรงดูกุหลาบตรงประตูฉุกเฉินใช่ไหม ตะกี้ตรงประตูฉุกเฉินเนี่ยเรา
เราเราเลี้ยวขวามาเราต้องไปขวา
อ้าวนั่นไงผมว่าเราเจอนกยูงแล้ว ใช่เหรอ
เข้าไปทางนู้น
โอเคเราเจอนกยูงนะผ่านกองนกยูงแล้วก็เจอคนสวนอยู่สองคนนะฮะ
ไม่งั้นเราก็ต้องเข้าเนี่ย
อ๋องั้นผมต้องมาทางนี้ฮะ นี่เราเจอคนสวนนะจำกันได้ใช่ไหมทีแรกเนี่ยเราไปทางขวาทางนี้นะฮะโอเคเราเปลี่ยนแผนไปทางซ้ายแล้วกันนะฮะ เออมีเหตุมีผลอยู่
แน่
เมื่อกี้ไม่บอกอ่ะ
โอ้ ก็เน้นขวามาก็เน้นขวา
โอเคเราจะมุ่งหน้าไปหาหลวงพ่อนะหลวงพ่อเป็นเป็นจุด เป็นจุดอ่านำทางโอ้โหตรงนี้ครับผู้ชมครับสวยมากครับ เหมือนเทพนิยายเลยนะฮะตรงนี้เลยจุดนี้เลยนะฮะมีม้าอยู่ มีม้าอยู่ ทั้งหมดกี่ตัวจะเป็นม้าขาวด้วยแต่น้องอาจจะขาวไม่เป๊ะเท่าไหร่นะเพราะว่า โอ้โหสวยมากสวยมากเหมาะการถ่ายรูปมาก เหมาะการถ่ายรูปฮะเสียงนี้สวยมากแสงเสริมได้หมดเลย มีม้าตัวใหญ่ตรงกลางนะฮะแล้วก็มีต้นไม้ซึ่ง เป็นอ่าเขาเรียกต้นอะไรนะ ผมจำชื่อไม่ได้ต้นนี้แต่ก็ถือว่า ประดับขึ้นดีๆทีดีทีเดียวให้กับสีขาวนะครับ อ่าตรงนี้เราเจอม้าอีกนะครับ เจอม้าอีกหนึ่งสองตัวสามตัวนะครับเป็นม้าขาวนะแต่รู้สึกจะไม่ขาวแล้วนะฮะรู้สึกว่าน้องเขาจะมีลายด้วยน่าจะกลายพันธุ์ดูแล้วฮะ อ่ะแล้วตรงนี้นะฮะตรงนี้จะมี มงกุฎนะฮะแล้วก็จะมีเจ้าหญิงนะมีเจ้าหญิงด้วย เอ๊ะเจ้าหญิงหรือคุณแม่มด เราสามารถจะถ่ายรูปทิ้งได้เนาะ แร่ อะไรประมาณนี้นะฮะ ได้อยู่ เดินมาหน่อยนี้ก็จะเป็นในส่วนของหมากรุกนะฮะสำหรับท่านที่เล่นหมากรุกชอบเล่นหมากรุกนะครับ ก็มีม้าตัวบึ้มเลย นะครับ ก็เป็นจุดที่ถ่ายรูปน่าสนใจทีเดียวนะฮะ เป็นวิวที่สวยเลยนะฮะสำหรับสีเขียวธรรมชาติได้อยู่นะตรงนี้ แต่ว่าปัญหาคือเราไม่มีทางออกตรงนี้นะครับ ในเมื่อเราไม่มีทางออกเนี่ยเราก็ต้องย้อนกลับทางเก่านะครับ เราต้องย้อนกลับทางเก่า โอเคมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเราเราเราโอเคเราเจอจุดที่มันมีน้องม้าอยู่นะเป็นโซนโซนหนึ่งที่ที่ที่เหมาะกับการถ่ายรูปนะครับ
ไม่ได้เอาหมวก ไม่ได้เอาหมวกมา
แล้วก็ เราจะต้องย้อนกลับออกไปนะครับ ย้อนกลับออกไปก่อนนะครับ ไม่ทางเอ้าไม่มีทางเลือกเว้ยอ่ะย้อนกลับออกมานะตอนนี้ผมอยู่กับม้านะตอนนี้ผมย้อนกลับออกมาแล้วนะครับเราก็จะไปทางนี้ ไปครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องมาทางขวาผมมีม้าผมเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ไม่ใช่สิ นี่คนละจุดกันนี่เห็นไหมเรามีอัศวินอีกหนึ่งตัวนะฮะ
ใช่ รู้แล้วอันนั้นไปสะพานแต่เราไม่ไปไงเราไปทางนี้
เดี๋ยวนะมีอัศวินหนึ่งตัวนะตรงนี้ตรงนี้เรายังไม่เคยมานะ เราอาจจะต้องจำหมุดแดงไว้นะเพราะว่าถ้าโทรหาเขามารับเนี่ยเสียเสียหมดเสียหมด นะครับ เอ๊ะ ใช่สิ
ไม่ใช่อันนั้นมันสีแดงแล้วก็สีเหลืองอันนี้สะพานใหม่
เฮ้ย หลงสามแล้วฮะ ใช่เหรอ
แล้วเราต้องไปทางนี้
เฮ้ยเราต้องไปทางนี้ไม่ใช่เหรอ
ไปทางนี้
อ๋อโอเคชื่อ Navigator แล้วกันนะฮะ Navigator บอกให้ย้อนกลับมาหาที่อัศวินเนาะ แล้วเราก็จะไป
สะพาน
โอ้ยสะดุดนะฮะ ใครขัดขาอือหือ
ก็แดงๆเราก็ทำแดงๆเราต้องไปทางขวา
เดี๋ยวนะ ซ้ายกับขวาเมื่อกี้เรามาทางไหนเว้ย ขวาหน้าเรามาขวา มีขัดแข้งขัดขากันด้วยนะครับ ไป โอเค
มีศาลาด้วย
อ๋อใช่แล้วครับท่านผู้ชมนี่ถ้าเกิดเรามาถูกทางนะ เราเจอศาลาพักผ่อนหย่อนใจนะ
อืม
ตัวนี้ก็เป็นศาลาที่สามารถจะนั่งหลบแดดได้นะตอนนี้
แต่ว่ามันมีสามทางอ่ะ
อืมว่ะ แต่ว่าศาลาเนี่ยมันจะมีทั้งหมดออกสามทางนะ ตรงนู้นทางหนึ่งนี่ทางหนึ่งนี่ทางหนึ่ง
ไปทางไหน
เอาละฮะเดี๋ยวนะฮะ เราควรจะมาทาง
อืมด้วยแดง
เดี๋ยวนะ ทางนี้ผมสำรวจเส้นทางก่อนนะ เฮ้ยทางนี้มัน มันเหมือนไม่มีอะไรอ่ะ
น่าจะใช่เหรอแล้วก็มีทางนี้
ฮะมีทางนี้เหรอ
สี่ทาง
มีสี่ทางด้วยกันนะ
ใช่
เราจะไปทางไหนอะ เอาแล้วไง เดี๋ยวผมว่าไอ้จุดแดงๆตัวนี้มันน่าจะมีเหตุมีผลของมันนะ
ไม่เขาอันตราย
เอาละอ๋ออ๋อสะดุดเหรออ้าวโถคิดไปนู่นเอาไปทางไหนกันดี
สะดุด
navigator เฮ้ยผมไปทางนี้แล้วว่ะผมตัดสินใจเลยด้วยความเด็ดเดี่ยวนะฮะ เฮ้ยแต่นู้นก็น่าสนใจนะ เฮ้ยตรงนู้นก็มีศาลาวะ
ทางทางเนี้ยไม่สองทางเนี้ยน่าจะไปผูก
เอางั้นไปทางนี้ละกันตัดสินใจเด็ดขาดนะฮะ
จำไว้นะทางที่สอง ไม่งั้นเราจะต้องเดินออกมา ที่บอกแล้ว
อ๋อคืออะไร
ถ้าไปทางนั้นจะเป็นทางนี้
เอาไปทางนั้นจะเป็นทางนี้
ทางแรกอะ
ไปทางนี้ก็จะคือโผล่ตรงนู้น ตรงนู้นโผล่เสร็จก็จะมาทางนี้
ไปทางแรกน่าจะไปโผล่ม้าหรือเปล่า
ไม่โผล่มา แล้วตรงนี้จะไปโผล่อะไรเนี่ย navigator บอกไม่รู้ตันนี่ครับอย่างเงี้ย หนึ่งก็ตันกันเลยทีเดียวนะฮะ
นั่นไงนั่นไง
ไหนก็คืออะไร
ถ้าไปทางนู้นไปโผล่ม้าจริงด้วย
อ๋อใช่ใช่ใช่ถ้าเกิดเราไปทางนู้นนะ
เออ
เราจะเจอม้าจำม้าได้ไหม
ใช่
โอเคงั้นเรามาถูกทางแล้วนะครับเรายังไปต่อได้อย่างต่อเนื่องนะฮะ
นั่นไงก็ยังไม่ถูกนะ
ยังไม่ถูกถูกสินี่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 อย่างที่ผมบอกว่าทีแรกที่มีเกริ่นๆอยู่ว่ามันจะมีดินสออยู่นะ
ดินสอ
เป็นดินสอสีสวยๆนะ เออ เหมาะกับการถ่ายรูปมากอันนี้เป็นอีกโซนหนึ่งซึ่งมันน่าจะเป็นขอบของเขาวงกตนะฮะ นะฮะก็คือเหมือนของเขาวงกตซึ่ง ก็ดูดีนะ กับสำหรับคนที่จะมาถ่ายรูปนะ ก็คือโลโก้ในส่วนของทาง คาเฟ่หรือเปล่าผมไม่รู้นะ นั่งสงบสติลงพักนึงนะฮะ คิดอยู่ว่าเราจะไปทางไหนต่อนะฮะซึ่งคิดว่าตรงนี้โซนทางทางข้ามไปวงกต ผมน่าจะเจอกับ
โหเดี๋ยวก่อน หนึ่งสองอันนั้นสองทาง
สองทางสามทางเอาละฮะเอาผมผมเจอผมเจอแยกซ้ายกับขวานะผมไปทางซ้ายนะเพราะว่าผมเห็นสีสันอยู่ตรงนู้น
ใช่เหรอ
อ่านี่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 ตามมาตามมานี่
ไม่ใช่ตันเหรอนะ
แล้วนี่คือบรรดาสัตว์ทั้งหลายนะสัตว์ในเพศที่นะมีควายน้อยด้วย
เพราะว่าเป็นทางตัน
ควายน้อยน่ารักจริงๆนั่งได้ไหมอ่ะ น่าจะนั่งได้นะน่าจะได้นะเพราะว่าสำหรับถ่ายรูปอะไรพวกนี้ สำหรับการโพสท่าถ่ายรูปต่างๆนะ น่ารักมากสีสันสวยงามนะครับ โอเคสวยงามมาก โอเคแล้วไงต่อ
ตัน
ไม่ไม่ไม่เราก็ออกทางนี้ได้นี่ ตรงนี้จะเป็นแค่เกาะนะคิดว่านะเราก็ออกทางนี้ได้นะ ตามมา โอ้โหคุณสอบนะ อีกมุมหนึ่งนะถ้าเกิด
สามทาง
มันมีทั้งหมดหนึ่งสองสามนะสามทาง ผมว่านะ เนวิเตอร์ว่าไง
ว่าทางเนี้ยวะ ทางแรก
ที่ทาง ผมจำต้นนี้ได้นะ ต้นกามปูเนาะต้นกามปูใช่ไหม อ๋อผมว่าน่าจะเป็นทางนี้นะ เอาโอเคเรามาทางนี้นะตามมาครับ สำหรับมุมที่สวยที่ถ่ายรูปมีหลายมุมเลยนะฮะบวกกับแสงที่นี่แล้วก็สีเขียวของต้นไม้เนี่ย นี่ผมคิดเองนะ กุหลาบก็ยังคงมีอยู่นะ เดี๋ยวนะ คือ สะพานใช่ไหม คือ
ทางก็ต้องขึ้นน่ะ
ใช่เราต้องขึ้นแต่ว่าตรงนี้ก่อนขึ้นสะพานเนี่ยเราจะมีซุ้มถ่ายรูปตรงเป็นต้นไม้นะ ถ่ายรูปอยู่นะฮะ ก็สีเขียวของธรรมชาติก็โอเคอยู่นะฮะไปมันเลี่ยงไม่ได้ต้องขึ้นสะพานนะครับมา ถ้าขึ้นบนสะพานแล้วเนี่ยเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะฮะ ซุ้มจะผ่านมาอ๋อ เดี๋ยวนะ เอาแล้วไง เป็นศาลานะ ศาลาแล้วก็ศาลา แล้วก็มีอัศวินตรงนี้นะ แล้วตอนแรกที่เรามาสะพานเราขึ้นตรงนู้นนะ สะพานนู้นนะแล้วเราก็มาถ่ายในส่วนของไอ้ป้ายตรงนี้นะ
ทางแดง
แล้วตรงนี้เป็นสะพานอันอีกอันหนึ่งนะ มันจะมีสามสะพานด้วยกันนะ แต่หลังจากนี้เนี่ย ผมยังคิดอยู่ว่า อืม ผมจะออกทางไหน เออ เดี๋ยว มันเริ่มปริศนาแล้วล่ะว่าผมจะออกทางไหน ออกทางไหนดี